โอเคครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศของวันที่ สิบสอง เดือนหนึ่งกันนะครับผม เมื่อวานก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ นึกว่าลงคลิปไปแล้วนะครับ ลืมครับผม เรามาดูของวันนี้กันเลยนะครับ ว่าจะมีสภาพอากาศอะไรนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศฝนตกหนักนะครับ ช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนะครับผม เข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ มาดูในส่วนของเขตจับระดับต่ำเลยนะครับ ฝนตกหนักก็จะมีโปเกมอนตามนี้นะครับ เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยนะครับผม ก็มาที่สภาพอากาศฝนตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย